สวัสดีครับพบกับเกม Syphon Filter สอง ใน part ที่ สิบสี่ นะเรายังอยู่กับเหรียญซิงไอ Gregorov มันเลิกวิ่งหนีแล้ว ตอนนี้มันหันหน้าจะมาสู้กับเราแทน เราห้ามสังหารเขาต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้า และเขามีอาวุธครบมือพร้อมที่จะสังหารเรา ดังนั้นจงระวัง เราอาจจะเป็นต้องพึ่งพาสถานการณ์บางอย่างเพื่อทำให้เราได้เปรียบเขาจะเอาที่ช็อตไฟฟ้าไปช็อตคนมีปืนอะเลิกแอบแล้วมาเผชิญหน้ากันสิวะ แม่งเอาวะ
Gabe,
เก็บ
I've cornered Gregorov.
ฉันไล่ตาม Gregorov เขาจนมุมแล้ว
He's not going down without a fight, but we need to keep him alive.
เขา คงสู้ยิบตาแน่ เราต้องการเขา เป็นๆ
Do you read?
คุณได้ยินไหมเก็บ
Gabe!
เก็บ
Do you read?
ได้ยินบอโอ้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 ยังไอหนักอยู่เลย
Right. I'll think of something.
โอเค ฉันมีความคิดอะไรบางอย่าง บอกเราด้วยสิความคิดที่ว่าและแน่นอนนะชีไม่บอกเรา เราต้องตายหาไปหลายรอบ แล้วก็ขบวิธีที่ทำให้เราได้เปรียบมันด้วยตัวเอง ซึ่งดูเหมือนผมจะรู้แล้วฮะ เราจะมาแอบมุมนี้ เราคงจะต้องยิงไฟ ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการสู้รบปรบมือกับมัน พอถ้ามันมืดสักอย่าง มันก็มองไม่เห็นเรา ว้าว โอเค เคลียร์ไปหนึ่งดวง ปุ๊บ เอ้า เดี๋ยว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 โอเค เคลียร์ไปสองดวง เหลืออีกสองดวง โหแม่งอยู่ใกล้มาก เฮ็ดเป็ด เดินวนไปวนมา อุ๊ย เชี่ย มันเห็น มันเห็น เอามุมนี้ได้นะ ยิงหลอดไฟกัน ให้มันมืด เหลือหลอดเดียวแล้ว แล้วหลอดเดียวนี่แหละที่เป็นปัญหา เฮ้ย เดี๋ยวรอมันโยกขวากลับไป อ่า เรียบร้อย มันมืด ไอ้เชี่ยความลำบากคืออะไรรู้ป่ะ ความลำบากคือการไล่ยิงหลอดไฟนี่แหละ ในขณะที่มันอยู่ รายล้อมเรา
That the best you can do?
นี่ทำได้ดีที่สุดแค่นี้เองเหรอ ปากดีจริงๆพระคุณเอ๋ย ที่ดีสุดคือช็อตแม่งเนี่ยแหละไอ้สัส เหรียญคุณอยู่ไหมโอเคเปล่าเ ก็บ
Gabe, where have you been?
ไปไหนมา
Are you all right?
คุณไม่เป็นไรใช่ไหม
We're fine.
เราโอเค
We may lose the deductible on our rental, though.
เราจะได้คืนรถ ก่อนกำหนดนะ
I'm in the park,
ฉันอยู่ที่สวนสาธารณะ
at the Cossack statue.
ที่รูปปั้นคอสแซก และฉันได้ตัวเกโกรอฟแล้ว
I've got Gregorov.
On the way.
โอเคเรากำลังไปเก็บ
Gabe, I know why Gregorov's been acting so strange.
ฉันดูแล้ว ว่าทำไมเกโกรอฟทำตัวแปลกๆทำไมเหรอ
Miss Lianzing,
คุณเหรียญซิงหรือเปล่า ผมคือเวลาดีเบีย
I'm Vladimir Nedobri of the S V R.
เนโดบรี
I'm afraid you must come with us.
แห่งดัวเอส วี อาร์ผมเกรงว่า
But this isn't who you think it is.
คุณต้องไปกับพวกเรา เขาไม่ใช่คนที่คุณคิดเขาไม่ใช่ยูริเกโกรอฟ
This isn't Yuri Gregorov. He's an imposter.
เขาเป็นคนหลอกลวง
Yes, we know.
ใช่เรื่องนี้เรารู้ดี อ้าวโดนรวบซะงั้น Light out ฮะ ไฟดับ โอเค เสร็จไปหนึ่ง mission เฮ้ย mission นี้จบเร็ว mission ต่อไปเราไปต่อกันใน part หน้าฮะ แล้วเจอกัน เนื่องจากว่าช่องผมไม่มีสปอนเซอร์นะฮะ ถ้าหากผู้ชมท่านใดที่พอจะมีกำลัง ก็ขอเชิญชวนให้ร่วมกันกด Super Thanks นะครับ ซึ่ง Super Thanks นี้ก็จะมีหลายราคานะฮะ ตั้งแต่ สี่สิบ บาท ยาวไปเรื่อยๆนะฮะ หรือถ้าต้องการส่งเกมมาให้ผ่านระบบ Steam ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ทางด้านใต้ของคลิปนะครับ ซึ่งช่องทางนี้ก็จะช่วยให้ผมสามารถทำช่องแบบนี้ต่อไปได้ ใครที่พอมีกำลังก็ขอเชิญครับผม